สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเจอกันใน SolidWorks นะครับตอนที่ สิบ ครับสำหรับตอนที่ สิบ นะครับผมจะมาทบทวนคำสั่ง Helix นะครับ and Spiral นะครับกับคำสั่ง Swept นะครับในการนะครับเขียนแบบตามรูปภาพนี้เลย นะครับรูปภาพนี้คืออะไรนะครับคือสลักเกลียวนะครับเป็นเกลียวชนิดแบบเกลียวคางหมู นะครับ เรามาเริ่มนะครับเขียนไปพร้อมกันเลยนะครับผมมาที่นะครับ New Document นะครับจากนั้นนะครับเราจะเขียนในส่วนของ Part นะครับเลือก Part แล้วก็สามารถคลิกโอเคได้เลยนะครับ ผมจะทำการสเก็ตที่นะครับระนาบ Front Plane นะครับเราทำการคลิกซ้ายแล้วมาที่สเก็ตได้เลย นะครับผมใช้คำสั่งนะครับ Circle นะครับ เขียนวงกลมนะครับ Diameter ห้าสิบ นะครับคลิกที่จุดนะครับ Origin ได้เลย นะครับจากนั้นนะครับ Smart Dimension นะครับ Edit Dimension นะครับเป็น ห้าสิบ นะครับกด Enter หนึ่ง ครั้งนะครับเราก็จะได้นะครับวงกลม ขนาด Diameter ห้าสิบ นะครับผมกด Ctrl เจ็ด นะครับเพื่อนะครับให้ นะครับ วงกลมเราเนี่ยนะครับวางเป็น Isometric View นะครับผมมาที่ Feature นะครับจะทำการ Extrude นะครับ Extrude นะครับให้ Diameter ห้าสิบ ของเราเนี่ยนะครับมีความยาวนะครับในที่นี้นะครับผมกำหนดไป สี่ร้อยสิบ แล้วกันครับ สี่ร้อยสิบ ครับจากนั้นกด Enter หนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะนะครับได้ นะครับเป็นชิ้นงานนะครับ รูปทรงนะครับเป็นรูปทรงทรงกระบอก นะครับ Diameter นะครับห้าสิบมิลลิเมตร นะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาทำการสเก็ตนะครับที่นะครับ พื้นที่หน้าตัดนี้เลยนะครับเราใช้นะครับเราใช้ผิวนี้นะครับ ในการสเก็ตนะครับผมสามารถคลิกผิวนี้ได้เลยนะครับคลิกผิวนี้ได้เลยแล้วมาที่สเก็ต นะครับ ใช้คำสั่งนะครับ Circle นะครับคำสั่ง Circle นะครับนักศึกษาครับ เลือกที่จุด Origin นะครับสเก็ตวงกลมขึ้นมา หนึ่งวงนะครับ Diameter นะครับห้าสิบ นะครับผมนำเมาส์มานะครับ จะหลดที่วงกลมเดิมนะครับเขาก็จะขึ้นเป็นจุดไข่ปลาเป็นสีส้มนะครับแล้วก็โชว์ตัวเลขเป็นนะครับ R เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับเราสามารถคลิกวางตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ อาร์ ยี่สิบห้า ก็คือ Diameter ห้าสิบ นะครับ เห็นไหมครับผมคลิกวางเราก็จะได้นะครับวงกลม Diameter ห้าสิบ นะครับจากนั้นผมกด Ctrl เจ็ด นะครับ นักศึกษาจะเห็นว่าเส้นที่เราสเก็ตเมื่อสักครู่นะครับจะอยู่ที่ ตำแหน่งนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมไปที่ feature นะครับ มาที่นะครับ Curve นะครับ จากนั้นเลือกที่ Helix and Spiral นะครับ ตัวเลขนะครับที่เราจะต้องใส่นะครับก็คือตัวเลขระยะ pitch ตำแหน่งนี้นะครับก็คือ ระยะห่างจากขดหนึ่งไปยังอีกขดหนึ่ง นะครับ ถ้านะครับของใครนะครับมัน default ที่ค่าไหนนะครับสมมติว่ามัน default ที่ค่า สิบ แล้วกันครับ เราก็นะครับจะแก้ไขตัวเลขจาก สิบ เป็น ยี่สิบ กด enter หนึ่งครั้ง นะครับ ส่วนจำนวนขดนะครับ revolution นะครับถ้าของใครนะครับ default ที่ค่าไหนนะครับสมมุติว่านะครับของผม default มาที่ค่านะครับ ตัวเลขห้านะครับเราก็จะทำการแก้ไขตัวเลขเป็น ยี่สิบ เหมือนกันนะครับจากนั้นกด enter หนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้นะครับ ขดนะครับจำนวนขด ยี่สิบ ระยะพิษก็ ยี่สิบ นะครับตามรูปภาพนี้เลยนะครับจากนั้นก็กด enter หนึ่งครั้งนะครับศึกษาครับ นี่นะครับ ต่อไป นะครับเราจะนะครับทำการสร้างระนาบ นะครับทำการสร้างระนาบที่ ปลายตำแหน่งขด นะครับสปริงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการสเก็ตนะครับที่ระนาบที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับโอเคนะครับเรา add plane ก่อนสร้างระนาบก่อน นะครับโดยมาที่นะครับ feature เหมือนเดิมนะครับแล้วนะครับมาเลือกที่ reference geometry นะครับมาที่ plane นะครับเลือกที่ plane หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นกด Ctrl ค้างไว้นะครับ Ctrl ค้างไว้นะครับสาลองขยับเมาส์มาตำแหน่งปลายขดสปริงตรงนี้ครับก็จะขึ้นเป็นจุดสีนะครับสีส้มนะครับนักศึกษากด Ctrl แล้วเลือกได้เลยนะครับเราก็จะทำการเพิ่ม plane ขึ้นมานะครับก็คือการเพิ่มระนาบนะครับ จากนั้นคลิกเครื่องหมายถูกครับ เราก็นะครับจะได้ระนาบเพิ่มขึ้นมาเป็น plane ที่หนึ่ง นะครับจากนั้นเรามาสเก็ต นะครับที่ plane ที่หนึ่งนะครับโดยทำการคลิก นะครับแล้วก็สเก็ตนะครับคลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็ได้ครับผมลองคลิกขวาดูแล้วก็มาที่สเก็ตนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับเราจะมาทำการสเก็ตพื้นที่ภาคตัดหรือพื้นที่หน้าตัด นะครับตามขนาด ตามขนาดนี้เลยนะครับนักศึกษาครับ ตามขนาดนี้เลย ความสูงของนะครับยอดเกลียวของเราเนี่ย นะครับผมให้ค่าเป็นสิบ นะครับตำแหน่งปลายนะครับตำแหน่งปลายของ นะครับเกลียวคางหมูของเราเนี่ยนะครับผมให้ครับให้ขนาดเป็นหกมิลลิเมตรนะครับส่วนมุมก็นะครับหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ส่วนความกว้างของฐาน นะครับก็จะนะครับก็จะเป็นสิบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะครับเราจะมาเขียนนะครับพื้นที่หน้าตัด นะครับที่เป็นรูปทรงนะครับ นะครับที่เป็นรูปทรงรูปทรงนี้ นะครับ ผมใช้คำสั่งลายในการสเก็ต นะครับผมใช้คำสั่งลายในการสเก็ต เขียนรูปทรงขึ้นมาก่อน นะครับผมทดลองเขียนดูนะครับนักศึกษาครับเขียนรูปทรงขึ้นมาก่อนนะครับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับนักศึกษาครับ เห็นไหมครับ ให้รูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับมันคล้ายอ่าเป็นแบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยให้ขนาดนะครับ ใช้ Smart Dimension นะครับในการให้ขนาดนะครับตำแหน่งนี้นะครับเมื่อสักครู่ นะครับ เมื่อสักครู่ของเรานะครับ หกถูกไหมครับผมแก้ไขนะครับ ขนาดเป็นหกแล้วกด Enter หนึ่งครั้ง นะครับความสูงนะครับจากฐานนะครับจากฐานขอบนี้นะครับหรือเส้นนี้นะครับผมเลือกที่เส้นนี้มายังเส้นตรงตำแหน่งตรงปลายนะครับ เป็นสิบถูกไหมครับผมก็ edit ขนาดเป็นสิบ ครับกด enter หนึ่งครั้ง นะครับ ส่วนมุมนะครับสองมุมนี้นะครับใช้ Smart Dimension เหมือนกันนะครับเลือกสองเส้น นะครับคลิกวางนะครับ edit ขนาดเป็นหนึ่งศูนย์ห้านะครับกด enter หนึ่งครั้ง นะครับทำนองเดียวกันนะครับเราเลือกสองเส้นนะครับใช้ Smart Dimension นะครับแล้วก็แก้ไขขนาดนะครับเป็นหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้า เห็นไหมครับ ตำแหน่งนี้นะครับเส้นฐาน เส้นฐานเนี่ย จริงๆมันจะเกิดขึ้นโดยปริยายนะครับเพราะว่านะครับเพราะว่าเรานะครับได้ล็อกตำแหน่งมุมสองมุมนี้เป็นหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ สองข้างนี้เป็นหนึ่งศูนย์ห้านะครับเส้นฐานนี้จะจะมีความยาวโดยอัตโนมัติ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องให้ขนาด นะครับ นะครับเราได้พื้นที่นะครับเป็นรูปทรงนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแล้ว จากนั้นนะครับผมทำการ exit sketch นะครับ exit sketch กด คอนโทรล เจ็ด หนึ่งครั้งนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการนะครับ sweep พื้นที่หน้าตัดนี้ นะครับให้วิ่งตามขดสปริงที่เราได้ทำการ นะครับสร้างขึ้นโดยคำสั่ง Helix and Spiral นะครับ ผมมาที่ feature นะครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง Swept Boss นะครับ นักศึกษาเลือกตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับตำแหน่งตรงที่เมาส์ผมอยู่นะครับสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับคลิกซ้ายนะครับหนึ่งครั้ง นะครับ เราจะมาทบทวนคำสั่งนะครับ Swept นะครับผมกด Ctrl ค้างไว้นะครับ คลิกที่ Sketch สาม นะครับแล้วก็ นะครับมาคลิกที่ Helix and Spiral นะครับ เราก็จะได้ นะครับ พื้นที่หน้าตัดนะครับที่เราสร้างขึ้นนะครับเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู นะครับวิ่งตามนะครับแพทหรือว่าเส้นทางเดินนะครับที่เรา ทำการเขียนขึ้นมาด้วยคำสั่ง Helix นะครับตามนี้เลย จากนั้นกด Enter หนึ่งครั้งครับ นะครับหรือทำการคลิกนะครับเครื่องหมายถูก ก็ได้ นะครับเราก็จะได้ นะครับรูปนะครับ เป็นสลักเกลียวนะครับซึ่งเป็นเกลียวชนิดสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับตามแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะครับเห็นไหมครับ ทีนี้ plane หนึ่งนะครับมันโชว์เราก็ ไปฮิตไม่ให้มันโชว์นะครับโดยวิธีการนะครับคลิกขวานะครับมาที่นะครับเป็นรูปตานี้นะครับไปฮิตไม่ให้มันโชว์นะครับทำนองเดียวกันนะครับที่โชว์อยู่ตอนนี้ก็เป็น Helix and Spiral นะครับคลิกขวาแล้วก็มาที่ ลูกตามาคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับก็คือฮิตไม่ให้มันโชว์นะครับเราก็จะได้ อ่า รูปสลักเกลียวนะครับมาหนึ่งชิ้น นะครับ โอเคนะครับลองไปนะครับทดลองเขียนตามดูนะครับก็นะครับหวังว่าการทบทวนนะครับคำสั่งนะครับจะเป็นการเพิ่มทักษะในการประยุกต์ใช้คำสั่งนะครับในการเขียนแบบอื่นๆนะครับที่นะครับแบบมีรูปทรงนะครับคล้ายคลึงกัน นะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ